สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับสิพาลงไปเบิ่งหาดนะ มันเป็นหาด และกะมองเป็นคนเอาปลากันเนาะ อยู่ท่าแขกนะครับ แต่บ้านอย่างกะมู่จำบ่ได้แล้วบ้านม่วงสุม น่าจะชื่อบ้านม่วงสุมเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างล่างกันว่ามันเป็นจังได้ มองเขามาเล่นน้ำแน่มองเขามาเอาปลาแน่นะครับ โอ้ โอ้มีแต่เรือประมงเท่านั้นเลย นี่ฮะ เป็นหาดบ้านม่วงสุม ป่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเจ้า มองป่าก่อน โอ้ ก็จะเอาป่าด้วยนี่เนาะ หลายขนาดเลย
โอ้หาให้เพียงนี่ จักโลโลเท่าไหร่ป่านี่ฮะ ฮะ
โอ้ปลายังไงนี่
โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่ก็
ปลาลิงบ่
ปลา
ต้นน้อง เอาตัวใหญ่ขนาดเลย
จักโลฮะ
เนี่ย
ดูเลยแหละ
ถ่ายเจ้าได้อยู่มั้ยเนี่ย ถ่ายได้อยู่ปะ
ตกข้างกันก้อนกันเว้านี่
ตัวใหญ่ขนาดเลย
เขาเอาไปอยู่ไส
ไอ้ผู้ 8 โล 4เจ้าบ่ โลนึง250,000
นี่น่าจะเป็นหมองที่เขาจะไปหาเอาปลาเนาะ เบิ่ง เรือ ฮ้อนแน่หน่อยนึง
น้ำเมื่อปะเดี๋ยว
ฮะเมื่อแล้วปะ
แม่
โอเค นี่น้องหลาย บังเอิญมาเจอน้องเมื่อกี้นี่ลงมา น้องหลายเพิ่นเป็นคนพุ่นละอยู่มหาไซพุ่นละ ขี่รถบังเอิญเจอน้องมาดีเดี๋ยวย่างเลาะต่อก่อน
ใจเดียว
ฮะ
พาแบบรถ
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย ลาแล้วน้องหลายกลับแล้ว เพิ่นโอ้เพิ่นเอาปลามาส่งมีแต่ปลาตัวใหญ่ ไปพาเบิ่งก่อนบัดนี้ โอ้ย อากาศก็ฮ้อนๆแน่นะ ฮ้อนหน่อยนึง <laughs> อดเอา โอ้โห กลิ่นหอม เขาเจ้าต้มปลาหม่องนี้เลย ต้มปลาอยู่ริมหาดเลย โอ้ มีแต่เรือเนาะ เรือเต็มหาด
เอาเลยค่ะ ปลาโก้เกลือ โอ้ ได้ทั้งน้อยทั้งใหญ่เนาะ
เฮ็ดจั่งใด มองไปไหน ฮะ มองไป
ว่าจะเอาเกียงดำไปกันแดดเล็กน้อย
มันบ่มีหม่องเล่นน้ำบ่แถวนี้ ฮะ หม่องเล่นน้ำ
หม่องเล่นน้ำ
บ่มีบ่แถวนี้ ฮะ ไปนั่นบ่
ปลาซีมีได้บ่บ่นี่
โอ้ แล้วถ้าหม่องเล่นน้ำก็ไปทางพุ้นนะ ไปอีกจักหน่อย หม่องตื้นๆ โอ้ ทางพุ้นมาเป็นเหมือนเป็นหาด เป็นทรายทางพุ้นนะ ไกลๆพุ้น เพิ่นกำลังเอาลงเรือเนาะ เขาฮ้องหยังเนาะ ไส้มองบ่ อีหยังเนี่ยแหละ แนวดักปลาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิพาไปทางพุ้นบ่ เพราะว่ามันก็อยากไกลเติบอยู่ทางพุ้น แต่เห็นรถจอดทางพุ้นคือสิมีคนเล่นน้ำเนาะ แต่มันเป็นหม่อง เหมือนหม่องดูดทรายนำ หาดอันนี้อยู่บ้านม่วงสุมเด้อ เมืองท่าแขกนะ เลยพระธาตุเมืองเก่ามาหน่อยนึง เลยพระธาตุศรีโคตรบองมา เดี๋ยวมันจะมีป้ายดอก เป็นป้ายลงมาริมน้ำดอก เป็นทางลงมาเลย
สบายดีอ้าย
สบายดี
มาส่องได้เนาะนี่
โอ้ เฮ็ดอันเพจอ้ายเก้า Travel นะ
อ้ายเก้าโอ้
รู้จักอยู่บ่
เคยเห็นอยู่ เออ เคยเห็นอยู่
เจ้าก็เฮ็ดบ่ ยูทูบบ่
ยูทูบด้วยเลย
ช่องหยังของเจ้า
ช่องบ่าวเต๋า บ่าวคำม่วน
บ่าวเต๋า
โดย
บ่าวเต๋า บ่าวคำม่วน
แม่นแหละ
พิมพ์ภาษาลาวบ่ ภาษาไทย ภาษาไทย บ่าวเต๋า บ่าวคำม่วน โอ้ แล้วก็เฮ็ดยูทูบเนาะจ้ะ
หากะมาบ่
ฮะ แม่น หากะมาเมื่อกี้นี่
พอดีเห็นเจ้าลงมาถ่ายคลิป เฮาก็เลยนำหลัง
โอ้ <laughs> นี่เพิ่นตามลงมาพอดี อันมาเจอน้องอันรู้จักกันเมื่อกี้นี่ เพิ่นเอาบ่ลงไปเบิ่งบ่ เพิ่นมาส่งปลา ก็เลยตามเพิ่นมา ผู้ติดตามหลายปานใดแหละเจ้า
4,000 ปลาย
โอ้ 4,000 ปลายแล้ว
โดย
ค่อยๆ ไต่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ข้อยก็มาเฮ็ดแต่เพจนี่แหละ
โดย
ไปไสต่อบัดนี้
ว่าสิไปเลาะอยู่ท่าแขก
โอ้ บ่มีหม่องเลาะ <laughs> หม่องนี้บ่มีหม่องเลาะอีกบ่แถวนี้
บ่ค่อยมีปานใด
บ่
ถ้าบ่ลงไปทางลุ่ม
เนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องข้างหน้าเนาะ ว่ามันมีหยัง เนี่ย แต่ว่าเขาเจ้ามาหาปลาแบบมาหาเบิดมื้อเบิดเว็นเลยนะครับ อยู่น้ำโขง มีแต่เรือหาปลาทั้งนั้นเลยนะครับ พอแนมลงไปมีแต่มอง มีแต่อันเครื่องหาปลาเต็มเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย บรรยากาศดีครับ ฮ้อนแต่ว่าบรรยากาศโอเคอยู่ ข้างหน้าเหมือนจะมีหม่องเล่นน้ำหรือเปล่า เห็นมีคนเอาเป็นขนมนะครับ ไปตั้งตามริมน้ำเนาะ ไปเบิ่งกันนะ ฝั่งพุ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ตรงเกาะ เป็นเหมือนเกาะกลางเนาะ ตรงนี้เป็นเหมือนเกาะกลาง แล้วฝั่งนั้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เขาเจ้าก็ปลูกผักริมน้ำนะ ครับผม จุดนี้จะมาได้เฉพาะช่วงน้ำแห้งเนาะ น้ำไหลมาบ่ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงพร้อม แต่น้ำก็บ่ถือว่าขึ้นดอก โอ้ คนเขามาเล่นน้ำเนี่ยนี่มีห่วงยางอยู่ใต้น้ำอยู่ หาดม่วงสุมมั่ง ชื่อหาดเนาะ เดี๋ยวถามก่อน ถามอ้ายถามแหน่ อันนี้หาดหยังเขาเจ้าฮ้อง
หาดม่วงสุม
หาดม่วงสุม
โดย
โอ้ อันนี้บ้านหยัง
บ้านม่วงสุม
บ้านม่วงสุม อยู่บ้านใดนี่
บ้านม่วงสุม
<laughs> โอ้ เพิ่นก็มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ ฮะ แม่น น้ำเลิกอยู่บ่ น้ำเลิกอยู่บ่ บ่ ครับ เล่นหม่องนี้บ่เมื่อกี้นี่ โอ้ ว่ายน้ำเป็นอยู่หวา เป็นเนาะ <laughs> โอเค คนเขาก็มาเล่นอยู่บ่นี่ บ่ โอ้ อาจ้ะ โอเค อ้ายไปก่อนเด้อ โอ้ สุดยอดเลย ได้ปลาอยู่บ่ <laughs> ดำมาบ่น่ะ ดำยิงบ่ สุดยอด หาปลาพร้อม ว้าย รถ โอ้ รถใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวกลับดีกว่า นี่หม่องนี้เขาเจ้าเล่นน้ำตามหาดอยู่เด้อ ไผสิมาก็มาได้นะครับ หาดม่วงสุม แต่ว่าผมสิกลับแล้ว มันบ่ค่อยมีคนนะครับ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขับรถต่อก่อน โอ้ รถสิล้มเนี่ย เด็กน้อยซุมน่ะ